ขอมือเธอหน่อย ไว้คอยกระชับให้ชื่นใจ ขอมองตาหน่อย
สาม
สวัสดีเจ้า ตอนนี้เรามายืนอยู่ที่หน้าพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติน่านแล้วนะคะ
พิพิธภัณฑ์เปิดเวลา9โมงถึง4โมงแต่
ตอนนี้เพิ่งจะ8 โมงอ่ะ เรามาเช้าไป
งั้นเราจะไปวัดภูมินทร์ซึ่งอยู่ตรงข้ามกับพิพิธภัณฑ์ก่อนนะคะ
เป็นวัดที่มีอะไรอ่ะ ภาพกระซิบรับบรรลือโลก
ไปกันเลยปะ
ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่วัดภูมินทร์แล้วนะคะ แต่ว่าเราไม่สามารถเข้าไปถ่ายทำข้างในได้เพราะว่า แต่ว่าก็อยากรู้นะคะว่าหมู่บ้านกระซิบอะไรกับย่าได้
ตอนนี้เรามาอยู่ที่หน้าร้านขายข้าวหลามนะคะของดีจังหวัดน่านซึ่งมีให้เลือกหลายรสค่ะคือ
ไส้ถั่วไส้เผือกไส้งาไส้สังขยานะคะ ซึ่งถ้าหากว่าใครมาเที่ยวเมืองน่านหรือต้องการอยากจะกินข้าวหลามของเมืองน่านนะคะ สามารถมาได้ง่ายๆ ที่อยู่ตรงข้ามพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติน่านหรือว่าอยู่ข้างๆวัดภูมินทร์ค่ะ
ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติน่านแล้วนะคะ
ค่ะที่เห็นอยู่ใต้ต้นโพนคือวัดน้อยนะคะ ถือว่าเป็นวัดที่เล็กที่สุดในประเทศไทยเลยก็ได้ ซึ่งรัชกาลที่ 5 นับวัดในจังหวัดน่านผิด ซึ่งเพิ่มมาหนึ่งวัด จึงทำให้ชาวจังหวัดน่านเนี่ยต้องสร้างวัดเพิ่มหนึ่งวัดในเวลาที่จำกัด คือวัดน้อยแห่งนี้นะคะ
ค่ะ งั้นเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ภายในพิพิธภัณฑ์ก็ไม่สามารถนำกล้องเข้าไปถ่ายได้นะคะ งั้นพวกเราสามคนจึง
ขอตัวไปรับชมในภายในพิพิธภัณฑ์ก่อนนะคะ ขอบคุณเจ้า
เราขอ